เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับสำหรับกรณีคู่รัก sex creator ที่ไปถ่ายคลิปสยิวใต้ต้นยางในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวานนี้ตำรวจตามไปจับกุมตัวได้แล้วนะครับแจ้งไป3ข้อหาที่น่าตกใจก็คือจากการตรวจสอบพบว่า2คนนี้ตระเวนเปลี่ยนสถานที่ถ่ายคลิปอนาจารไปเรื่อยๆที่ผ่านมาทำมาไม่ต่ำกว่า70คลิปแล้วครับ ทั้งสองคนนี้ก็คือนายสัชชุกรอายุ35ปีเป็นชาวจังหวัดน่านและนางสาวพิชาพัฒน์อายุ37ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นคู่รัก sex creator ที่ทำคลิปสยิวถูกตำรวจภูธรภาค 5 จับกุมได้ที่ด่านตรวจแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาช่วงเย็นเมื่อวานนี้ จากการสอบสวนทั้งคู่เนี่ยสารภาพว่าจะตระเวนไปถ่ายคลิปอนาจารทั่วประเทศทำตั้งแต่ต้นปี 63 ที่ผ่านมามีมากกว่า70คลิปแล้วแล้วก็เอาไปลงใน OnlyFans รวมถึงเว็บไซต์อื่นๆอีก4เว็บไซต์ โดยทั้งคู่บอกว่าเสียใจและขอโทษกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ขณะที่พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 บอกว่าสำหรับเคสนี้เชื่อว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการอีกประมาณ 2-3 คน ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผล นอกจากนี้จะมีการสอบเส้นทางการเงินและอายัดเอาไว้เพื่อตรวจสอบว่าได้เงินมาจากการกระทำความผิดหรือไม่ รวมทั้งฝากเตือนขบวนการที่ทำคลิปอนาจารแบบนี้ว่ามีความผิดตามกฎหมายแน่นอนครับ
ฝากเตือนว่าสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่ท่านต้องถูกดำเนินคดีเนี่ยมันไม่คุ้มกัน นะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะได้เงินมาครั้งละ500จำนวน หลายครั้งแต่เมื่อท่านถูกดำเนินคดีเนี่ยอาจจะต้องถูกยึดทรัพย์ถูกดำเนินคดี นะครับและการกระทำเนี่ยอย่างครั้งนี้นะครับมีการกระทำทั้งหมด70กว่าคลิป70กว่าคลิปนั่นคือการกระทำ70คดี นะครับต่างกรรมต่างวาระนะครับถ้าศาลนะครับลงโทษ เรียงคดีเนี่ย จะอัตราโทษค่อนข้างสูง นะครับท่านอาจจะได้รับโทษที่สูงมากนะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าตำรวจแจ้ง3ข้อหาครับก็คือ 1 กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน 2 ผลิตภาพลามกอนาจารและ 3 ความผิดตามพรบคอมก็จะคล้ายๆกับกรณีของน้องไข่เน่านะครับที่โดนแจ้งข้อ 2 กับข้อ 3 ของน้องไข่เน่าก็คือผลิตภาพลามกแล้วก็พรบคอมแต่ว่าคู่นี้เนี่ยโดนข้อ 1 ด้วยก็คือกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันเพราะว่าไปทำกันเอาท์ดอร์ในที่สาธารณะนะครับ ที่สุดแล้วก็มีการคุมตัวทั้งคู่ส่งตำรวจสภ.สารภีเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ